รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังตอบกระทู้สนชยืนยันรัฐบาลมีนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากโครงการรับจำนำข้าวการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช มีการตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีถึงนโยบายเร่งด่วนการพักชำระหนี้และมาตรการดอกเบี้ยเงินกู้ให้แก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโครงการรับจำนำข้าวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้นายวิสุทธิ์ศรีสุพรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังตอบกระทู้โดยระบุว่ารัฐบาลมีนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยกำหนดปรับโครงสร้างหนี้ให้กับเกษตรกรรายย่อยแบ่งเป็น สาม กลุ่ม คือเกษตรกรที่ขาดความสามารถในการชำระหนี้เพราะเหตุสุดวิสัยโดยจะตัดหนี้เป็นศูนย์กลุ่มที่สองคือเกษตรกรที่มีศักยภาพต่ำแต่สามารถประกอบอาชีพต่อไปได้โดยขยายเวลาผ่อนชำระได้สูงสุดถึง สิบห้า ปีและพักชำระหนี้เงินต้น สาม ปีแรกส่วนกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่มีศักยภาพแต่ได้รับผลกระทบจากการทำนาปรังโดยรัฐจะให้เงินช่วยเหลือเพื่อปลูกพืชทดแทนเสริมรายได้รายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทที่ประชุมยังได้พิจารณากฎหมาย สาม ฉบับประกอบด้วยร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและร่างพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม